สวัสดีครับเข้าสู่รายการ New หมายข่าวกลับมาพบกันที่นี่เช่นเคยสันติสุข มะโรงศรีครับ
อัญชลี ไพรีรักษ์ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะตลอดเหนือและตลอดตดใต้ตะวันออกตะวันตกทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยนะคะคุณสันติสุขคือบ้านเราเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว
ครับ
เราอยู่กับโลกใบนี้เชื่อไหมคนจีนอะ ขับรถเดี๋ยวนี้เขาให้ขับรถเข้ามาได้ใช่ไหมแล้วก็ให้จอดเป็นที่เป็นทาง
ครับ
ไม่ใช่ว่าพุ่งเข้าไปในวัดหรือว่าเข้าไปในปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปอาบน้ำชั้นอะไรชั้นเขามีที่จอดต้องจ่ายค่าที่จอดคนจีนแห่ทะลักเข้ามาเที่ยวสงกรานต์ที่แม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่
R3A ไงเส้นทางนั้นนะ
ที่ฉันนั่งคิดอยู่เนี่ย
ลงมา
R3A
ครับ
จากไหนฮะ
โอ้จากทางใต้ของจีนมันมณฑลอะไรเจ๊น่าจะรู้ดีนะเจ๊บ้านเดียวนั้นป่ะ
<laughs> ดูฉันตาโตขนาดนี้
มาจากแถวนั้นป่ะ
<laughs> ฉันก็ดูออกอ่ะฉันคนจีน
ลงมาเชียงรายแล้วก็ต่อลงมาเชียงใหม่ได้เลยฮะ
คุณหมิง คุณหมิงคุณหมิงหลายคนที่คุณหมิงสมัยก่อนเนี่ยเดินเท้านะหนีเดินเข้ามาเชียงรายแล้วก็มาเนี่ยมาผัดก๋วยเตี๋ยวขายเราเนี่ยแหละหลายคนนะสมัยก่อนเนาะหอบเสื่อผืนหมอนใบโซเถาก็นั่งเรือมาบางคนก็เดินมาวันนี้เนี่ยคนจีนรวยมากขับรถมาค่ะ
ครับ
อ่านทีมผู้จัดการออนไลน์เนี่ยจีนเต็มเลยแล้วก็รู้แล้วนะว่าแบบแหมจะเอาหม้อข้าวมาหุงข้าวกันเองก็กระไรก็มีบ้างแหละก็ต้องมาซื้อเขาบ้างแล้วรู้แล้วนะทาง ทัวร์เนี่ยก็จะบอกกับหรือไกด์ทัวร์หรือว่าผู้นำหรือตม.ผ่านแดนก็จะอธิบายว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรวัฒนธรรมก็เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรขันนิสันดิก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 เลยคือชอบมากอ่ะทางเหนือนะคะนักท่องเที่ยวจีนทะลักมาแล้วตั้งแต่วันจันทร์ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่า boutique hotel ที่บ้านมีที่พักไหมฉันจะมีหลายคนก็ลุ้นอยู่ไม่มี
ไม่มีฮะ
ที่เรื่องสวนไรนาพอตั้งเต็นท์ได้ไหม
พอได้
ให้เขาขับรถเข้าไปพอได้เนาะ
แต่ไม่เอาอ่ะ
ไม่อะ
สงสารแพะ
โอ้ เดี๋ยวแก
คนจีนชอบกินนมแพะนะ
โอ้เธออย่าว่าแต่คนจีนชอบกินนมแพะเลยอะไรที่เดินได้และไม่ใช่รถถังกินอะไรที่บินได้และไม่ใช่เครื่องบินกินอะไรที่ว่ายน้ำได้และไม่ใช่เรือดำน้ำกิน
ฮะ ครับ ทั้งหมดนี้เป็นข่าวหมดเลยนะที่เจ๊พูดมาเนี่ย
ใช่
เครื่องบินเรือดำน้ำวันนี้เดี๋ยวมีข่าวหมดเลย
ใช่เพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยบิ๊กป้อมที่เมื่อวานนี้บอกแล้วไงคะว่าคนที่ไปบ้านสีเสาเทเวศเขาก็สายสแกนดูเลยปั๊บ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 คือคนสมัยนี้พกมีดลิดมีดสั้นเถอะ
ยังไงฮะ
บิ๊กป้อมไม่อยู่อ่ะลิดมีดสั้นอ่ะ
ออกข่าวเลยอย่างนั้นอย่างนี้วิเคราะห์อย่างนั้นอย่างนี้
บิ๊กป้อมไม่มาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องโกรธกันแน่ๆเลยกับบิ๊กคนนั้นบิ๊กคนนู้นที่นี่วันนี้เปล่าหรอกไปไม่สบายไปหาหมอพักผ่อนหย่อนใจ
ครับ ไปไหน ครับอยู่ในต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศค่ะอยู่ต่างประเทศแล้วก็ทางใต้เนี่ยพี่มาเลเซียก็เข้ามาที่หาดใหญ่เต็มไปหมดเลยนะคะ
ครับ
ส่วนทางด้านชายแดนของเราเนี่ยอย่างที่เราคุยกับพี่สันทนาเมื่อวานนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคาสิโนคนไทยออกไปข้างนอกเต็มเลย
ครับ
เต็มแน่นเอียดเลยแล้วที่พัทยานะฮะเอาชาติไหนอะรัสเซียเยอะ
รัสเซียเยอะพัทยา
อินเดียเยอะ จีนเยอะตอนนี้พัทยานี่เต็มแน่นไปหมดเลยรอวันไหลเขาเรียกวันไหล
อ๋อวันไหลคือหลังสงกรานต์
ใช่หลังสงกรานต์แล้วพัทยาเนี่ยเขาเล่นตั้งแต่สงกรานต์นะก่อนสงกรานต์สงกรานต์และหลังสงกรานต์แล้วก็ติดตั้งปั๊มน้ำเลยนะคะ
ครับ
ฉีดพ่นทั้งเส้นเลยฉีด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 คือทุกคนมีสิทธิ์เปียกหมดนะ
ฮะ แถวบ้านก็ไม่แพ้กันนะพระประแดงอ่ะใช่ไหม
พระประแดงพระประแดงฉันยังโยนนี่อยู่เลยฉันยังโยนลูกอยู่เลยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบผู้คนก็ทยอยออกไปกันแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์ล่าสุดแบบหลายเหตุการณ์มากเลยโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่คึกโครมกันเดี๋ยวจะเล่าเรื่องความเดิมตอนที่แล้วให้ท่านผู้ชมฟังก่อนและเดี๋ยวไปดูว่าความเดิมตอนนี้แล้วเนี่ยคุณสายสุขจะเล่าต่อว่าแล้วมันเป็นอย่างไร
ครับ
สถานการณ์มันเป็นอย่างไรเรื่องของเรื่องคือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยจดจ่ออยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะอยู่ในออนไลน์เนี่ยก็คงจะได้เห็นได้ยินกันแล้วว่าสายการบินหนึ่งในอเมริกาเนี่ยนะคะเขาขายตั๋วเกิน
ครับ
ภาษาที่เรียก overbook คือขายตั๋วเกินขาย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 ไปจนกระทั่งเจ้าหน้าที่4คนเนี่ย
อ๋อ ครับ
ที่จะต้องบินไปลงปลายทางไปทำงานปลายทางเนี่ยไม่มีที่นั่ง
เอา
เจ้าหน้าที่ไม่มีที่นั่งก็ขายหมดเกลี้ยงเฮี้ยนเต๊เลไรเลยเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาก็เลยประกาศว่าฮัลโหลท่านผู้โดยสาร4ท่านคะถ้าใครเนี่ย
ครับ
เป็นอาสาสมัครจะให้400เหรียญและให้ค่าโรงแรมด้วยให้ค่าอาหารเช้าด้วย
ครับ
voucher
อ๋อ
ไม่มี
คำว่าอาสาสมัครก็ต้องสมัครใจสิใช่ไหม
ตอนหลังไม่800ก็ไม่
มีไหม มีไหม
1,100ไม่
เอาก็ไม่สมัครใจ
สุดท้ายใช้วิธีคอมพิวเตอร์สุ่มค่ะ
เอา
ก็สุ่มขึ้นมาได้สามีภรรยาเป็นแฟนกันละค่ะแฟนกันคู่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้ผู้โดยสารอีกคนหนึ่งแต่เขาต้องการ4ที่นั่ง4 seat เพราะฉะนั้นเนี่ยได้แฟนกันคู่หนึ่งและ2นะคะลงไปได้อีกคนหนึ่งลงไปอีกคนหนึ่งเขาสุ่มมาได้หมายเลขนี้เป็นชาวเอเชียเป็นคุณหมอ
ครับ
ซึ่งคุณหมอเนี่ยนัดคนไข้เอาไว้แล้วจะต้องกลับบ้านแล้วก็นัดคนไข้วันรุ่งขึ้นก็บอกคุณหมอบอกไม่ได้ฉันจะกลับบ้านฉันจะกลับบ้าน ฉันจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ก็เขาใช้พนักงานจำนวนหนึ่งเนี่ยนะคะไปฉุดกระชากลากคุณหมอออกจากเก้าอี้นะรปภ.เขาเรียกรปภ.รปภ.ก็เอาออกจากเก้าอี้เสร็จแล้วก็คุณหมอไม่ยอมไงก็แกะมือคุณหมอออกจากเก้าอี้แล้วลากคุณหมอเนี่ยลากไปตามทาง เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เอาออกไปข้างนอกกลายเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าผู้โดยสารเนี่ยมีโทรศัพท์กันหมดคุณสันติสุขและท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ผู้โดยสารก็ถ่ายเขาบอกว่าผู้โดยสารหนึ่งในจำนวนนี้เนี่ยนะคะที่ถ่ายคลิปเนี่ยแล้วเอาขึ้น Twitter เนี่ยมีคน retweet มากมายมหาศาลคนที่ขึ้น Facebook เนี่ยมีคนวิวเข้าไปเนี่ยเป็นแสนแสนวิวเลยนะคะเขาบอก retweet เนี่ยนับไม่ถ้วนแล้วเป็นแสนแสนแล้วนะคะทีนี้คุณหมอบอกว่าอย่างนี้คุณหมอบอกทำไมมาสุ่มฉัน
โอ้โหดูสิฮะ พี่ปองคนที่ลากนี่เป็นหมอคนที่ถูกลากนี่เป็นหมอเหรอฮะ
เป็นหมอค่ะเป็นหมอชาวเอเชียค่ะเป็นหมอชาวเอเชียคือไม่สามารถระบุได้ว่าแกเป็นชาติอะไรนะคะแต่ว่าเป็นหมอชาวเอเชียเรื่องของเรื่องสายการบินนี้มีชื่อว่า United Airlines เที่ยวบินคือ 3411 กำลังออกจากชิคาโกโอแฮร์เนี่ยนะคะไปที่ลุยส์วิลล์เคนตักกี้อเมริกาค่ะคือการขายตั๋ว overbook เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีเยอะ Overbooking จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ 4 คนซึ่งจะต้องไปลงที่ปลายทางเนี่ยนะคะ คือหลุยส์วิลไม่มีที่นั่งก็เลยสุ่ม
ครับ
คือขอแล้วก็ไม่มีอาสาสมัครก็เลยสุ่มทุกคนอยากกลับบ้านนะอยากกลับบ้าน ก็พอภาพนี้หลุดออกไปในโลกออนไลน์ค่ะ ปรากฏว่าเป็นเรื่องเป็นราวทีเดียว คุณหมอท่านนี้มีอายุ 69 ปีค่ะ บอกว่าเขามีนัดกับคนไข้ในวันรุ่งขึ้น การถกเถียงนั้นทำให้คุณหมอเกิดการบาดเจ็บในระหว่างที่ต้องยื้อยุดกับคุณหมอจากเก้าอี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คุณหมอเลือดกบปากเลย เลือดกบปาก แล้ว ในเครื่องบินเนี่ยมีเด็กด้วย มีเด็กด้วย มีผู้หญิงมีต่างๆมากมายเลยทุกคนตกใจร้อนมากทำกับเขาอย่างนั้นได้ยังไงทำกับผู้โดยสารอย่างนั้นได้ยังไง คือมันเป็นเรื่องที่สายการบินจะต้องดำเนินการแก้ไขถ้าหากว่าไม่มีผู้โดยสารที่สมัครใจเพราะผู้โดยสารซื้อมานี่ฉันจะกลับอ่ะ
ถูกต้อง แล้วใครขายให้เขาอ่ะ
ใช่
สายการบินขายให้เขาเอง
อย่างคุณสันติสุขเนี่ยจะกลับบ้านใช่ไหมคะบอกใครจะอาสาสมัครไหมก็
ครับ ผมไม่ไปอ่ะผมอยากจะไปหาแพะผมอ่ะ
ไม่ ใช่ใช่คือถูกต้อง ปรากฏว่าหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วว่าในโลกออนไลน์เลยเนี่ยมีเฉพาะคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่ส่งขึ้นไปเนี่ยมีคนดู
โอ้ดูสิ
400,000 วิว
ครับ
นั่นคือแค่คลิปแรกเท่านั้น
แล้วมันมีหลายคลิปไง
แล้วมีหลายคลิปมากเลยมีเป็นตอนนี้นับแล้วเนี่ยประมาณเกือบ100
ฮะ
คลิป
ครับ
เพราะว่าผู้โดยสารทั้งหมดเลยเห็นไหมเห็นกล้องไหมแล้วมา retweet กันไปเรื่อยๆนะคะ
ฮะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยหลายกล้องแล้วนะฮะเนี่ยที่เราให้ท่านผู้ชมเห็นหลายๆมุมแล้วเนี่ย
ใช่รอบๆนั้นเนี่ยประมาณ 20 แล้วนะคะเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยนะคะสำนักงานควบคุมการบินชิคาโกก็บอกว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ในเหตุการณ์นี้เนี่ยถูกพักงานเพราะทำผิดระเบียบ และจะทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้โดยสารคนหนึ่งเนี่ยนะคะชื่อออดราดีบริดจ์เนี่ยเขาโพสต์ลงใน Facebook เขาบอกว่า Facebook เขามีคนชม 400,000 ราย แล้วก็มีคนแชร์ข้อความกันว่า เพราะเธอยูไนเต็ดเธอจะให้คนจองตั๋วเกิน แล้วเธอจะมาคัดเลือกผู้โดยสารออกตามอำเภอใจได้อย่างไร คุณหมอท่านนี้บอกว่าผมถูกเลือกออกเพราะผมเป็นเอเชียใช่หรือไม่ เกิดการแบ่งเหยียดผิวกันแล้วนะคะ
โอ้โห
ขณะเดียวกันประธานผู้บริหารสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ชื่อออสการ์มูโนสค่ะ ออกมาขอโทษต่อสาธารณชนกับเรื่องที่เกิดขึ้น และบอกว่านี่เป็นความผิดพลาดของสายการบินที่จำหน่ายตั๋วเกิน ขออภัยอย่างสุดซึ้งกับเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่าง สายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์จะติดต่อไปยังผู้โดยสารท่านนี้ เพื่อจัดการแก้ไขปัญหา และร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทางการอย่างเต็มที่ค่ะ ทันทีทันใดหลังจากที่คลิปนี้ออกมาคุณสันติสุขมีเรื่องเล่าต่อค่ะ
ครับล่าสุดนะครับทางกระทรวงคมนาคมของสหรัฐนี่ไม่ดูดายนะฮะ
ค่ะ
สั่งสอบเรื่องนี้แล้ว
อ้าว
สั่งสอบเรื่องนี้แล้วนะครับส่วนบทลงโทษจะเป็นอย่างไรเนี่ยสอบข้อเท็จจริงก่อน
ค่ะ ค่ะ
กรณีนี้อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองในแง่ของธุรกิจครับทีนี้ ปรากฏว่าสายการบินแห่งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับตอนนี้คนที่เคยใช้บริการสายการบินนี้โจทย์เก่าพี่ปองโอ้โหมีการโพสต์ข้อความกันเพียบเลยหนึ่งในนั้นคือไมเคิลยอน
นั่น
เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกอันนี้เป็นหนึ่งในสายการบินที่แย่มากในฐานะที่เขาเคยเป็นผู้บริโภคมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีคนจับตาดูไปที่ราคาหุ้น
นั่น
ของ ยูไนเต็ดล่าสุดนะครับราคาหุ้นในระหว่างวันเนี่ยมีการเคลื่อนไหวครับ
ค่ะ
โดยตอนนี้ก็ยังอยู่ในแดนบวกอยู่นะครับล่าสุดอยู่ที่71ดอลลาร์กับอีก52เซนต์ แต่ช่วงที่ลงไปเนี่ยนะครับต่ำสุดจุดต่ำสุดของหุ้นเนี่ยในระหว่างวันอยู่ที่
ค่ะ
70ดอลลาร์กับ25เซนต์
นี่ค่ะราคาหุ้นของ
นะครับ
United Airlines นะคะวันนี้นะคะ
นะครับ
สวิงเลยใช่ไหมคะ
คือเคลื่อนไหวในกรอบแคบฮะเพราะว่าตอนนี้ผลมันยังไม่เกิด
ค่ะ ค่ะ
กระทรวงคมนาคมสอบแล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างไงนี่อีกเรื่องแต่ที่เสียไปแล้วไม่ต้องรอคือภาพลักษณ์
ใช่ค่ะ
มูลค่าของแบรนด์อันนี้กระทบเลยฮะตอนนี้คู่แข่งก็มีการออกแคมเปญอะไรโจมตีเลย
ค่ะ มาดูเลยค่ะหลังจากที่หุ้นนั้นขึ้นขึ้นลงลงตลอดทั้งวันนี้เนี่ยนะคะคู่แข่งของสายการบิน United Airlines ค่ะเพราะโลกใบนี้มันเล็กนักค่ะคู่แข่งของสายการบิน United Airlines มีหลายเจ้าค่ะหนึ่งในนั้นคือ Southwest ค่ะ Southwest เนี่ยเป็นหนึ่งคู่แข่งสำคัญเลยออกสโลแกนใหม่เลย
ครับ
ออกแคมเปญใหม่ทันทีเลย Southwest ออกแคมเปญว่าอะไรคะ
นี่
Southwest ออกแคมเปญว่าเราอะไม่ฟาดปาก เราไม่ฟาดปากผู้โดยสารของเราหรอกถ้าเราจะฟาดเราจะฟาดไอ้คู่แข่งของเรากันเองจ้า ฉันจะซัดแต่คู่แข่งของเราไม่ใช่คุณนะจ้าผู้โดยสาร
ใครอยากรับก็รับไปใช่ไหม
ออกมาอย่างนี้เลยนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ตอนนี้โจทย์ขานกันมากค่ะ Southwest นั้นก็ออกมาฉะกันเลยกับทาง
โอ้ ครับ
คือมาอาศัยตีกินฉวยโอกาสในช่วงนี้นะคะเอาละค่ะ
ครับ
มีรายงานล่าสุดนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่คุณสันติสุขบอกไปกระทรวงคมนาคมสหรัฐอเมริกาค่ะก็ให้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนสายการบิน UA 3411 ของ United Airlines ที่เกิดกรณีลากคุณหมอ
นั่นแหละฮะ
เก๊ๆกังๆกันเนี่ยนะถูลู่ถูกกังกันไปเนี่ยนะคะแถลงการของกระทรวงคมนาคมสหรัฐบอกว่าแม้กฎหมายอนุญาตให้สายการบินสุ่มเลือกผู้โดยสารออกจากเที่ยวบินได้ในกรณีขายบัตรโดยสารเกินจำนวนหรือว่า overbooking
ครับ
และมีผู้โดยสารสมัครใจสลักที่นั่งไม่ครบตามจำนวนก็ตามแต่การชี้แจงให้ผู้โดยสารทราบล่วงหน้านั้นถือเป็นความรับผิดชอบของสายการบินมีรายงานเพิ่มเติมว่าสนามบินชิคาโกโอแฮร์ค่ะสั่งพักงานเจ้าหน้าที่1ใน3คนที่เป็นคนลากผู้โดยสารเรียบร้อยคือเป็นรปภ.ของสนามบินแล้วก็สถานการณ์เลวร้ายมากขึ้นนะคะแม้ว่าจะออกแถลงการ ขอโทษแล้วก็ตามทีค่ะแล้วก็ทุกๆฝ่ายเนี่ยตอนนี้นั้นออกมาซัดสายการบินนี้มากค่ะในเพจ
ครับ
Facebook ของสายการบินมีคนเข้าไปคอมเมนต์ไม่พอใจต่อการกระทำเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก Twitter หลายคนได้ทวิตข้อความคิดสโลแกนให้กับสายการบินแล้วติด #New United Airlines Must อีกด้วยค่ะนี่ก็
ครับ อ๋อ คือให้คนเนี่ยสรรหา create ขึ้นมา
ใช่ค่ะตอนนี้ hashtag คือไม่รู้ล่ะ
น่าไปเอามาดูกันนะมีอะไรบ้าง
รู้แต่ว่าอื่นๆเนี่ยตอนนี้ได้เลยคือไม่ต้องทำอะไรแบบ Southwest ก็ได้แล้วนะคะนี่เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยคิดดูใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดที่วันนี้เข้าไปดูในเราฉันจะเป็น friend กับนักข่าวกัมพูชาพนมเปญโพสต์
นะ
ว่าจะขู่เข้าไปแชร์กันเต็มเลยทอ คิดดูแล้วมันโลกใบนี้มันเล็กลงมากเลยเกิดขึ้นที่ชิคาโกโอแฮร์
คือถ้าเป็นผู้ต้องสงสัยก่อการร้ายอันนี้ว่าไปอย่างนะแต่อันนี้ผู้โดยสารน่ะที่เขาไม่สมัครใจอ่ะ
ใช่ แล้วเป็นหมอนัดคนไข้ไว้แล้วจะต้องไปผ่าตัดคนไข้คือถ้าจะถามเขาก่อนว่าอันนี้ฉันสุ่มมาฉันได้เธอแล้วนะคุณหมอคุณหมอบอกไม่ได้ฉันต้องไปผ่าตัดคนไข้ฉันว่าสุ่มต่อมันได้แต่วันนี้ก็มีคนพูดเหมือนกันว่าไอ้บ้านเราก็ใช่ย่อย
โอ้ ฮะ
<laughs> บ้านเราก็ใช่ย่อยเพราะฉะนั้นบ้านเราก็จะต้องดูเรื่องนี้เอาไว้เป็นบทเรียนกันละกันนะคะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งโอ้โหตั้งแต่เช้ากระฉ่อนเลยคุณสันติสุข
มีเหมือนกันเหรอ ครับ ร้อนระอุเหมือนกันเรื่องนี้
โอ้โห ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกวัน
สดจริงๆตอนนี้
<laughs> สดจริง
อันนี้ไม่ใช่แค่อุ่นแล้วร้อนเลย
ๆร้อนละอุ
เป็นขนมปังร้อนเลยตอนนี้
ก็จะบอกว่าเขาหอมกรุ่นทุกเช้าฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้าฟาร์มเฮาส์ทั้งนี้ถึงว่านะหอมกรุ่นทุกเช้าแต่คราวนี้ร้อนระอุมากอันนี้มาจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะคุณสันติสุขคะ
ครับ
คือจะมีเต็นท์เรายังมีเต็นท์ข้างหน้าเนี่ยที่พี่น้องประชาชนเวลาเดินออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็จะเห็นเต็นท์ก็จะมีไล่เป็นเต็นท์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 ไปแต่ละเต็นท์ก็จะเป็นหน่วยงานวิชาชีพต่างๆกระทรวงทบวงกรมต่างๆหรือว่าองค์กรมูลนิธิต่างๆก็จะมีขนมนมเนยหยูกยาน้ำท่าผักพืชผักผลไม้และข้าวปลาอาหาร
ครับ
แจกให้กับบรรดาพี่น้องประชาชนที่มากราบถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะซึ่งก็นอกเหนือจากเต็นท์ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ท่านพระราชทานอาหารให้กับพสกนิกรทุกคนแล้วก็ทุกวันด้วย
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าเต็นท์หนึ่งในนั้นคือเต็นท์ของศิษย์เก่าวชิราวุธ
โอ้
วชิราวุธนี่เขาแน่นมากอะนะเขาก็แบบระดมทุนกันผู้ศิษย์เก่าวชิราวุธก็ทำเต็นท์แจกอาหารให้กับพี่น้องประชาชน
ฮะ ครับ อยู่บริเวณทางออกประตูเทวาภิรมย์
ใช่ค่ะคือเดินเราออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอเต็นท์ต่างๆหนึ่งในนั้นคือเต็นท์ของวชิราวุธ
ครับ
ทีนี้วชิราวุธเนี่ยเขาก็จะซื้อขนมปังฟาร์มเฮาส์ทุกวันวันละ 2,500 ชิ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเขาซื้อมานานแล้วเป็นล้านล้านบาทละ
ครับ
วันนั้นเนี่ยคนเยอะหรือขนมปังไม่พอ
7 เมษายนที่เกิดเหตุ
ศุกร์ที่ผ่านมาก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์หมดทีนี้เขามีถาดที่ไม่เคยเห็นถาดเขานะเขาคงจะแบบซื้อเยอะจนได้ถาดมาเนาะเขาก็เอาขนมอย่างอื่นเนี่ย
ฮะ ถาดเนี่ยมันมีชื่อฟาร์มเฮาส์อยู่
แล้วไปวางไว้บนขนมแล้วก็ไปเสิร์ฟคนไงเชิญทานค่ะเชิญทานค่ะก็มีผู้บริหารของฟาร์มเฮาส์คนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าวันนี้นะคะคุณมาลีชื่อว่าคุณมาลีตั้งใจสนอง
ครับ ครับ
คุณมาลีตั้งใจสนองเป็นกรรมการผู้จัดการอาวุโสฝ่ายผลิตและฝ่ายการตลาดของบริษัท President Bakery จำกัดมหาชนหรือฟาร์มเฮาส์นี่แหละ
ครับ อันนี้มาทราบชื่อภายหลัง
มาทราบชื่อภายหลังคุณมาลีเนี่ยก็เดินเข้าไปในเต็นท์ของวชิราวุธแล้วบอกอ้าวทำไมถึงเอาขนมปังทำไมถึงเอาขนมอย่างยี่ห้ออื่นมาวางไว้บนถาดฟาร์มเฮาส์เล่า ในโลกออนไลน์เขาก็เล่ากัน 2-3 ครั้งว่าผู้บริหารของฟาร์มเฮาส์คนนี้ก็เดินเข้าไปเฉ่งปีอ่ะเรียกว่าเฉ่งปีอ่ะนะ
เชงพี
ทางวชิราวุธเขาก็บอกว่าแบบขนมฟาร์มเฮาส์มันหมดแล้วมีแต่อย่างขนมอย่างอื่นก็เลยต้องเอามาใส่ถาดเพราะว่าใส่ถาดอีกแบบหนึ่งแล้วมันดูไม่น่ารักไม่งามสำหรับประชาชนเขาก็ให้เกียรติประชาชนอ่ะเนาะเสร็จแล้วปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องค่ะกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเมื่อโลกมันหลุดถึงโลกออนไลน์ไงมาอ๋อถาดก็เป็นแบบนี้กระบะฟาร์มเฮาส์อย่างนี้ใช่ไหมคะเอาขนมยี่ห้ออื่นๆมาใส่ในกระบะฟาร์มเฮาส์ได้อย่างไร
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ให้ประชาชนหยิบอ่ะนะเขาก็บอกว่า
อันนี้เราไปถ่ายวันหลังให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพ
ใช่ใช่ให้เห็นว่าเนี่ยนี่คือถาดตัวที่เป็นเรื่องอ่ะใช่ไหมคะ
นี่ ครับ
ฟาร์มเฮาส์แล้วแต่ข้างขนมข้างบนไม่ใช่ฟาร์มเฮาส์และเป็นอย่าง
เพราะตอนนั้นมันหมด
มันหมดทีนี้ปรากฏว่าก็พอมีเรื่องมีราวขึ้นมาในโลกออนไลน์ค่ะท่านผู้ชมคะโอ้โห ผู้คนเขาทำไงกันน่ะคุณสันติสุข
ฮะ
บอกเอ๊ะฟาร์มเฮาส์ทำไมใจแคบ แล้วมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
มันไม่ใช่เรื่องค้าขาย
ใช
ที่นี่ไม่มีใครคิดเรื่องค้าขายกัน
่ มันเป็นเรื่องจิตสาธารณะนะคะจิตสาธารณะทีนี้ปรากฏว่าทางวชิราวุธเขาก็ออกมาขอโทษเขาน่ารักเนาะ
ครับ
เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษใช่เขาหมายเขาเป็นสุภาพบุรุษที่ถูกสอนให้เป็นสุภาพบุรุษปรากฏว่าไม่ทันข้ามวันเลยเธอ
สุภาพอะ ครับ
6 ชั่วโมงได้มั้งผู้บริหารฟาร์มเฮาส์เนี่ยค่ะ
ครับ
ไปที่เต็นท์ของวชิราวุธเลย
นี่ไง
ไปขอโท
ครับ
ษแล้วก็ออกแถลงการจากคุณพันพเนียงเวช
ครับ
ซึ่งเป็นประธานผู้บริหารใหญ่เลยออกแถลงการขอโทษ
ครับ โดยคนที่ไปนี้ก็คือคุณพจนีพเนียงเวชรองผู้อำนวยการบริษัทไทย
ค่ะ
President Foods จำกัดมหาชน ไปกับคุณเพชรพเนียงเวชนะครับไปที่เต็นท์วชิราวุธเลย
ค่ะ โอ
นะครับเพื่อขอ้โทษ
ค่ะ
ส่วนทางนักเรียนเก่าวชิราวุธคุณชลิตจันทร์จันทุเบกษานะครับก็บอกว่า
ค่ะ
ผู้บริหารฟาร์มเฮาส์ขอพูดคุยและปรับความเข้าใจสุดท้ายก็คือทั้งสองฝ่ายขอโทษซึ่งกันและกันแล้ว
ค่ะ
โดยทางเราก็คือทางวชิราวุธก็จะไปปรับปรุงการจัดการนะครับในส่วนของฟาร์มเฮาส์เนี่ยเขาก็มาแสดงความขอโทษแล้วก็ขอให้จบกันด้วยดี
ค่ะ
แต่ตอนนี้หลังจากนี้คณะกรรมการก็จะหารือกันว่าจะสั่งซื้อขนมปังจากฟาร์มเฮาส์มาแจกประชาชนอีกหรือไม่ครับ
ไอประโยคหลังนี้แหละคุณสันติสุขมันแปลว่าไม่ไง
นะฮะ
ประโยคหลังนี่มันแปลว่าไม่ไงคือถ้าจบก็จบไง
ครับ
คือแต่เขาก็แบบสุภาพเรียบร้อยอย่างนั้นนะคะ
แต่คนที่ไปขอโทษนี่ไม่ใช่ผู้หญิงในวันที่เกิดเหตุนะครับ
ไม่ใช่คุณมาลีตั้งใจสนองค่ะนะคะเป็นคนอื่นก็คือคงไปไม่ได้อะเธอ
ครับ แล้วคุณมาลีนี่เดี๋ยวขอดูหน้าตาหน่อยได้ไหม
ถ้าเป็น ขอดูหน้าหน่อยค่ะคือตอนนี้เขาก็แชร์กันมารู้อภัยหลังอะนะคะแกก็เนี่ยค่ะคือความที่เดินเข้าไปแล้วแบบเฉ่งปีเลยอะเป็นการทำการตลาดที่เป็นการทำการตลาดที่ไม่ดีเลยไม่ฉลาดเลยนะคะเอาละอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเรามาดูเดี๋ยวขอข้ามไปนิดหน่อยได้ไหมคะมาดูเรื่องคนนี้นะคะอันนี้ปีนเสา
ครับ อ๋อคนนี้เหรอฮะ ครับ ครับ อันนี้ข่าวด่วน
ข่าวด่วนค่ะเมื่อตอนบ่าย 2เนี่ยนะคะมีรับแจ้งเหตุผู้ชายปีนเสาโทรศัพท์ความสูง 40 เมตรแกไม่ได้ปีนคนเดียวแกอุ้มเด็กหญิงประมาณ
นี่เหรอ
3-4 ขวบขึ้นไปด้วย
เอา
ที่องครักษ์นครนายกนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เดินทางกันไปเกลี้ยกล่อมอยู่นานเชียว
ครับ
พยายามที่จะเอาเบาะเนี่ยรองเนี่ยเข้าไปช่วยเสริมก็ปรากฏว่ามันติดรั้วติดนู่นติดนั่นติดนี่เขาก็พยายามกันสุดท้ายไปตามเมียมาค่ะ
ครับ
ไปตามเมียมากล่อมอันนี้เนื่องจากว่าชายคนนี้วัย30 ปีเนี่ยเครียดเพราะว่าเมียเลิกแล้วไปมีสามีใหม่ค่ะ
ครับ
นะคะบอกว่าแล้วก็เพิ่งเอาลูกสาวกลับมาให้พ่อเนี่ย4 วันเองทางเจ้าหน้าที่ก็เลยนำรถกระเช้าพร้อมกับนำเมียเก่าขึ้นกระเช้าไปเกลี้ยกล่อมสุดท้ายแกปีนตั้งแต่บ่าย 2:30 ค่ะจนถึง
ครับ
4:30ค่ะจึงได้พ่อเนี่ยเกลี้ยกล่อมหรืออ่อนแรงก็ไม่รู้แหละก็เลยเอาเด็กสู่เบื้องล่างไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็ให้พ่อไปสงบสติอารมณ์ค่ะ
ครับ แจ้งข่าวอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้มีการครม.เนี่ยได้เห็นชอบเรื่องวันหยุดราชการนะครับอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มมีผลทันทีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้คนที่แถลงเรื่องนี้คือผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหลังการประชุมครม.นะครับครม.มีมติเห็นชอบกำหนดวันหยุดราชการประจำปี2วัน อันนี้เป็นวันหยุดที่ยังไม่เคยเป็นวันหยุดมาก่อนนะครับก็คือวันที่28
ค่ะ ใช่
กรกฎาคมครับต่อไปนี้เป็นวันหยุดราชการ เนื่องจากเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนะครับ
ค่ะ
28 กรกฎาคม และอีก1วันก็คือวันที่ 13 ตุลาคม
ค่ะ
ให้เป็นวันหยุดราชการครับเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช2วันนี้เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมเพิ่มมา2วันแต่ลดไป1วัน วันที่ยกเลิกหลังจากนี้จะไม่ใช่วันหยุดราชการอีกต่อไป
ค่ะ
ก็คือวันที่5 พฤษภาคม ของทุกปีนะครับต่อไปนี้จะไม่ใช่วันหยุดราชการ นะครับ
คือวันฉัตรมงคล
ใช่ครับเพราะเปลี่ยนราชการแล้ว
ที่เปลี่ยนราชการแล้วค่ะ
นะครับ
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ มีการประชุมครม.วันอังคารใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเหมือนกันแหละค่ะเวลามีการประชุมครม.ในวันอังคารก็จะมีกิจกรรมรอบๆในที่ประชุมครม.ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่กี่กระทรวงก็จะมีกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา นะคะนานๆทีเราเห็นจะเห็นกระทรวงพาณิชย์หรือนานๆทีจะเห็นกระทรวงอุตสาหกรรมฉันไม่เคยเห็นกระทรวงการคลังเลย ฉันไม่เคยเห็นเลยตอนนี้กำลังสู้รบอยู่กันที่คอนโดประชารัฐอยู่ซอยพหล 11 นะคะเมื่อวานคุณระเบิดเลยนะระเบิดแทงน้ำอ่ะ
ฮะ เหรอ
ที่พหลโยธิน 11อ่ะเขาจะทำคอนโดประชารัฐแล้วชาวบ้านเขาก็แบบต่อต้านใช่ไหม
ซอยมันแคบป่ะ
ซอยมันแคบเมื่อวานคุณระเบิดแทงน้ำกลางคืนอ่ะปุ้ม <laughs> งานนี้ได้ลบกันบ้างอ่ะฉันว่า
บังเอิญหรือเปล่า
<laughs> บังเอิญอะไรเตียงมันระเบิดแล้วแท้งมันสูงขนาดเนี้ยสูงก็ตายตายคนได้ก็ปีนได้อะ
ฮะ
<laughs> เอาละทีนี้ก็วันนี้เนี่ยนะคะทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมสงกรานต์นะคะนายกก็ประชุมครม.เสร็จแล้วไม่มีบิ๊กป้อมนะคะ
ครับ
ไม่มีบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมไปรักษาตัวไปพักผ่อนที่ต่างประเทศ
ไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะกัน
และไม่ได้ไปซื้อเรือดำน้ำไม่ใช่
แล้วก็ไม่ได้ไปซื้อเรือดำน้ำแล้วก็ไม่ได้งอนเพราะว่าจะมีข่าวว่าปรับครม.ด้วยจริงๆหลังสงกรานต์มีข่าวปรับครม.
มาแรงมากนะ
มาแรงมากข่าวปรับครม.แล้วทหารทั้งหลายที่อยู่ในกระทรวงเศรษฐกิจนั้นเนี่ย ให้ท่องพุทโธธัมโมสังโฆเอาไว้เถิดจะเกิดผล
เหรอ
จริง
โอ้กระทรวงหลายกระทรวงนะเศรษฐกิจนี่
จริงเพราะว่าตอนมารัฐประหารใหม่ๆไปชวนใครเข้ามาไม่มีใครเข้ามาไง
ครับ
เขากลัวเหมือนคุณพลเอกสนธิไง
เออ
คือแบบแป๊บเดียวแล้วพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บคราวนี้
ฮะ
อิบอายเกิดสิใช่ไหมฮะคุณยิ่งลักษณ์กลับมาทำไงอ่ะ
เออ ฮะ
แล้วทีนี้ปรากฏว่าตอนปีแรกไม่มีใครมาปีสองไม่มีใครมาเพราะปีนี้ให้ชักมั่นใจว่าพวกแกจะเป็นนายกต่อแน่ๆดูจากปยป ไปชวนใครใครเขาก็มาเพราะนี้ก็ต้องแก้ไขไงปัญหาเศรษฐกิจไงมันมีปัญหา
อ๋อต้องเปลี่ยนผู้เล่นใช่ไหม
เปลี่ยนคนลงเล่น
เหมือนฟุตบอล
แหมเธอเดี๋ยวฉันให้ไปหาพลตำรวจเอกสมยศเลย <laughs> กำลังโค้ชอยู่ยังไม่ได้โค้ชเลย <laughs> ฉันสะใจจริงๆไอ้ป่าฉันก็ติดตามจริงๆทีนี้วันนี้นายกรัฐมนตรีอวยพรสงกรานต์ค่ะไปฟังนายกค่ะ
ตัวเลือกเยอะแหม
วันนี้ขอให้เป็นวันเริ่มต้นสงกรานต์อีก2 วันใช่ไหม ขอให้มีความสุขนะจ๊ะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ อย่านั่งกระบะท้ายขอบกระบะนะ แล้วมันบาดเจ็บสูญเสียแล้วก็เสียใจหวังว่า ผมคาดหวังว่าทุกคนนักข่าวเนี่ยไม่มีใครได้รับอันตรายจากการพักผ่อนนะ วันที่หน้าได้เจอกันไงใช่ไหม กลับมาเจอกันทุกคนเนอะ นะ อย่าไปป่วยอย่าไปเจ็บอย่าไปต่างๆมันไม่ได้หรอกคนหนึ่งเจ็บผมก็เสียใจ นะถึงแม้จะไม่ใช่คนในครอบครัวผมแต่ผมถือว่า คนไทยทั้ง70 ล้านคือครอบครัวผมไงเพราะฉะนั้นใครเจ็บใครตายผมก็เสียใจหมดอะ เกิดเรื่องต่างๆมาก็เสียใจรัฐบาลก็เสียใจ นั่นแหละคือสิ่งที่มันรัฐบาลนี้มีให้ คือความจริงใจแล้วก็ความเป็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน อะไรที่เป็นปัญหาผมอะไรปรับได้ผมก็ปรับให้ นะแต่บางอย่างก็จำเป็นต้องสร้างการรับรู้ก่อน นะแล้วมันมีปัญหาอะไรก็เราก็แก้ไขกันเพราะเรา พูดจาฟังกัน ไม่ต้องไปต่อต้านต่อเต้นมันเสียเวลาเปลืองเหงื่อเปลือง พลังงานเจ้าที่อีกนะมีอะไรก็ส่งมา
นี่เป็นพรสงกรานต์จากนายกนะครับทีนี้เป็นรับพรสงกรานต์จากกำนันบ้างครับ
ค่ะ
แต่เป็นกำนันสุเทพนะครับประธานมูลที่มวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยคุณสุเทพเทือกสุบรรณครับวันนี้อวยพรปีใหม่ไทยเนื่องในโอกาสสงกรานต์และมีพรปีใหม่พิเศษ
ค่ะ
สำหรับแฟนๆรายการสถานีโทรทัศน์นิวทีวีด้วยในโอกาสนี้
โอ้โห
ฟังพรจากลุงกำนันฮะ
ใน โอกาสวันขึ้นปีใหม่ ตามประเพณีไทย เทศกาลสงกรานต์นี้ ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก โดยเฉพาะยิ่ง พระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ประทานพร ให้พี่น้องมวลมหาประชาชน ผู้ชมนิวทีวีทั้งหลาย มีความสุขมีความเจริญคิดหวังอะไรก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา รวมพลังกันทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินด้วยกันนะครับ
โอ้โห อวยพรให้นิวทีวีด้วยเรื่องประจบเนี่ยฉันไม่เคยทันเลยอะ ไม่รู้เลยไม่ได้ป่านนี้ฉันไปแล้ว
แต่รู้สึกว่าคล้ำขึ้นนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรับสมัครเด็กนักเรียนที่จบม.3 เข้าเรียนวิทยาลัยอาชีวภาวนาโพธิคุณเนี่ยนะคะที่โรงเรียนแล้วก็เรียนฟรีหมดทุกอย่างเลยและอยู่ประจำด้วยเรียนจบมีงานทำค่ะแล้วเรียนอย่างดีด้วยนะคะแต่ว่าต้องทำวัดเช้าวัดเย็นคือมีทั้งคุณธรรมและมีคุณภาพค่ะเด็กคนไหนที่จบม.3
ครับ
เรียนดีแต่ยากจนอยากจะมีอนาคตวิทยาลัยนี้สอนถึงปวสแล้วต่อมหาวิทยาลัยได้นะคะเพราะได้รับใบประกอบการแล้วก็อยากที่จะเป็นคนที่ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมเขียนใบสมัครเข้าไปกรอกเลยในเว็บไซต์ค่ะแล้วพอได้ปุ๊บก็จะเรียกให้มานั่งรถขึ้นรถขึ้นเรือท่องเฟอร์รี่แล้วไปที่สมุยเลย
ฮะ
ไปสอบสัมภาษณ์
แล้วสัมภาษณ์เองเลยนะ
เองสัมภาษณ์แล้วมีพระสัมภาษณ์ด้วยคณะกรรมการโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล
ครับ มากับพระ
แล้วก็ใช่แล้วก็เจ้าอาวาสวัดสวนโมกแล้วก็อดีตเจ้าอาวาสวัดสวนโมกค่ะ
ครับ
คือคณะกรรมการเป็นพระหมดเลยคือเดิน
แต่เรียนได้ทุกศาสนานะ
ใช่ค่ะเดินเข้าไปปุ๊บเลยเนี่ยเจอบ่อน้ำแล้วก็พระเลยค่ะแล้วข้างหลังนี่ก็จะเป็นที่ตึกเรียนมีโรงแรมจำลองด้วยนะคะ
เอาไว้ฝึกงาน
ซึ่งเป็น ไปฝึกซึ่งถูกเซตโดยโรงแรม5ดาวในสมุยเช่น Four Seasons เช่นคอนราดเซตเลยเอานี่ห้องนี้ไปเลยห้องอันนี้ห้องเดียวอันนี้ห้องคู่อันนี้ห้องสวีทต้องเป็นอย่างนี้เด็กนักเรียนจะได้เรียนจากของจริงห้องอาหารจริงๆเลยค่ะเอาละค่ะขายของกันที่เรียบร้อย
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ถามเลยว่ามาตรา 44 หลังจากนี้ กลัวอะไรกันนักการเมืองไม่เห็นมีใครเดือดร้อนมีแต่นักการเมืองท่านผู้ชมคิดยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้แซ่บหลายเด้อเดี๋ยวกลับมาฮะ